สบายดีพี่น้องหมดสุคู่สุคน มาเบิ่งนางใบบุญหลิ้นเปื้อนเด้อพี่น้อง นั่น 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 น้องเพิ่นนอนอยู่เทิงเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว หลิ้นเปื้อนขนาดเลย อ้าว อันนี้ โอ้ โอ้ ล้ม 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 <laughs> นั่นน่ะ เอาถืกไม้พลอยเขาเด้อบัดนี้ เอา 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 เอา
มันลองกินได้ลูก ขนม
อย่า มันกินหลายได้ มันสิคาก้างคอมันได้ มัน เออ บ่ให้ บ่ให้ พอ เด้ เฮ็ดน้องเด้อลูกเด้อ เฮ็ดน้องเด้อ
บ่เฮ็ดน้องอีก บักนะโมเลยแน่นอน
ไปแล้ว พรซะลูก ผู้พรเสีย เสียงตู้เสียงเพลงเขาเปิดผักเซ่ผู้ตึมๆ จะไปเฮ็ดไปกินดองบ่ ไปหาพ่อเฒ่าแล้ว หาพ่อเฒ่าแล้ว ปล่อยให้มันหลิ้นโลดนะ ให้มันหลิ้นเปื้อนเปื้อนเปื้อนโลด หลิ้นตามใจมัน แล้วจั่งอาบน้ำให้มัน นั่งเลย ลุยเลย ลุยเลย มาหาแม่เฒ่าบัดนี้ ว่าร้องเพลงบ่ล่ะ ฮะ ไปเลย ห่าน โดดใส่เนาะ โดดใส่ผู้นี้ ห่าน เอา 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 ยุงกินกระโตกแก้ม กินมื้อเช้านี่นะพี่น้องเอ้ย ยุงกินแก้มเพิ่นกิน เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อีใบบุญลื่นอีนี่จักเดือนบ่
2 เดือนปลาย
ลื่น 2 เดือนบ่ อีใบบุญเกิดก่อนได้เนาะ
เออ
ลื่น 2 เดือน ปีเดียวลื่น 2 เดือนพี่น้อง อีนี่ก็แสดงว่ามันได้ปีหนึ่ง อีใบบุญปี 2 เดือนเด้จ้ะ
เออ ปีหนึ่ง
เออ ปีหนึ่งนะพี่น้อง นางแพรว นางพาว แพรว อย่าลิ้นขี้ดินนะ ถืกตากันนะ อย่า อย่า
ใบบุญและเป็นเอื้อย
อีใบบุญลื่น 2 เดือนเด้จ้ะ มันได้ปีนะ หักหย่านมเลยเด้อพี่น้องฮะ แม่เพิ่นเอาออกนมเลยนางน้อยๆ อันนี้นางแพรวซื่อเพิ่น ลูกเฮือนบ้านใกล้นี่แหละ บ้านใกล้กัน มาหลิ้นนำ อันนี้ก็เอื้อยเพิ่น นางพลอย นางแพรว นางเพชร เอื้อยเพิ่นมีแต่เพชรแพรวพราวเด้อพี่น้องเด้อ เพชรแพรวพราว อันนี้ ออกนมแหละนางใบบุญปี 2 เดือนยังกินคืนหนึ่งสามเต้าสี่เต้า อันนี้บ่ได้กินนมแล้ว แม่เพิ่นเอาออกนม กินนมแม่เด้อพี่น้องเด้อ นางแพรว ว้าว หลิ้นนำหมู่ มักหลิ้นเปื้อน หลิ้นสะใจและอาบน้ำ เพิ่นอยู่เทิง น้องชายนอนอยู่เทิงอู่เด้อพี่น้อง เทิงเฮือน แม่จี้ลงมาหลิ้นใต้ถุน เอานางใบบุญมาหลิ้น อนามัยกวาดขี้เหงื่อขี้ยุก จูดขี้เหงื่อพร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้ มันเปื้อน เกี่ยวไปเธอมือละเนกละหน่อยคอยเพื่อเพื่อสิแป้นได้ เพราะว่า เฮือนเฮามันมีงานจัดงานเพื่อสิแป้นบาทเดียวก็ ยากคอยจูดไปมือละเนกละหน่อยแล้วก็คอยแป้นไปเอง มาเล่นนำใบบุญเด้อ FC หมดสุขุสุขคนป้าลุง มาแล้วแม่ละพ่อนแม่เสียงตู้หาใช้เพลงเด้ลูกเพลงเด้ ใช้เพลงเด้ ใช้กาบกาบเด้กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจังแลมองน้ำในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคูพ่อนและอันนะฮะเพื่อมาพ่อนขี่ข้าเดี๋ยวพ่อนไปอิงถ่อ ฮะ ฮะ กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจังแลมองกูไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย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 
พาเล่นกับร้านนี่แหละบ่ได้ไปใส่แม่จีก็ได้
แน่จะไปแล้วนะ
เด้ขึ้นรถแล้วบัดนี่ความเอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นรถบ้าไปเฉย
เอื้อนไปโรงเรียนแล้ว
ไปใช้นี่ ไปใช้นี่จะขี่รถบ่นี่
มาโรงเรียนกระโดดใส่น้อง
ฮะ เลยแบ่งได้ลูกเด้อ เลยแบ่งสากเมียนบ่ได้ถือไปโรงเรียนเด้อสากเป็นสากเมียน เพิ่นบ่ได้เอาไปเพิ่นย่างไปนำหมู่เพิ่นเพิ่นบ่อยากขี่ หมู่พาย่างเลยย่างหมู่พาขี่เลยขี่น้ำก้นเอาไว้บุญนี่พี่น้อง บ่อยู่กับเก่าไปพอกวอกพอกวอกพอกวอกบุญหนึ่งมาปิ้งรถเดี๋ยวสิไปญาติขนมเขาได้บ่เดี๋ยว
บ่เอาเด้อคาคอเด้อ
เดี๋ยวญาติขนมเขาได้บ่
บ่เอาบ่ให้มันเด้อ
เดี๋ยวมาสิญาติขนมได้บ่นี่
ขนมมันถุงหนึ่ง
ห่าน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 มันยุ่มลง ห่านห้องเสียเขาเลยอยากกินขนมน้องเขาห่านเอาเอาห่าน ห่าน เก่งนะเตออยากกินน้ำหมูห้องอ้วก ห่านไม่เท่าล่ำแล้วก็เอาร้านแล้วไปโรงเรียนหมดเลยแล้วจังมา ไปย่างอยู่เลย โอ้ได้หมูลินโอ้โอ้โอ้ลม <laughs> ให้หมูล่มล่มแล้ว ฮะกำผึกกำผึกลิงกี่ดินเด้อ นั่นนั่น นั่น คนชกกระปกเคย อาบน้ำปะ ไปอาบน้ำปะ ไปอาบน้ำปะ มึงว่ามึงว่าไปอาบน้ำปะ อาบน้ำปะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเถื่อที่สองไปนำมานางใบบุญพี่น้องเมืองไหนนี่
ใบบุญแลน
ไปน้องข้าเจ้า
อันนี้พ่อแอก็สิมาภายหลังถ่ายน้องใบบุญแล้วพ่อแอก็สิมาเล่า
เมื่อย
ประวัติย่อๆของนางกุ้งเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็ บ่ทันได้เอากับตาธรรมเนาะ
นางตั้ง
เพิ่นก็
ตั้งเด้อพี่
ติดต่อกันทางเฟซทางไลน์พี่น้อง ทางไลน์แล้วก็มักฮักกัน เพิ่นก็มักฮักกันแล้วก็นัดกันมาพี่น้องมันมีบุญลอยกระทงอยู่ที่วัดแสนอยู่มหาไชและบ้านพ่อแอนี่แหละ บ่าวสาวเพิ่นก็มาลอยกระทงเนาะภายหลังมาลอยกระทงก็ เพิ่นก็นัดกันมาพอดีเมื่อลอยกระทงแล้วก็เพิ่นบ่ได้เมื่อเลยนะพี่น้อง เพิ่นก็มาสู่เอาตาถ้ำเลยมานอนอยู่เฮือนนี่แหละ ตื่นเช้ามาพ่อแอก็บ่ฮู้ว่า ลูกเอาผู้หญิงมาน่ะ ได้ยินแต่แม่จีดเพิ่นว่าเจ้าได้ลูกไผ่แล้วได้ พ่อแอก็ตกใจว่าบ่ฮู้ <laughs> ก็เลยเพิ่นก็เลยเอากันแต่มื้อนั้นเนาะพอดีมื้อลอยกระทง กำลังเอากันแล้วก็อยู่กันมา พ่อแอก็สิเล่าย่อๆเนาะ
บึ้น
ว่าอยากเอาใบบุญนี่ไปเลี้ยงบ่เห็นน้องก็เห็นหลานเอาไว้เบิ่งต่างหน้าว่าซั่น ปรึกษากันเฒ่าแก่หลายคนพ่อแอก็เลยว่าบ่ได้ให้เพิ่นก็ได้เอาเลี้ยงไว้พี่น้อง เลี้ยงไปนี่แหละตามมีตามเกิด เท่าที่มาหาได้เนาะพ่อแอก็บ่มีรายได้หยัง
ชนแท้ได้พี่น้องอยากไปอยากไปลิน
ก็มีแต่ว่าเฮ็ด YouTube นี้
คันลงตารางแบบนี้
จังว่าขอขอบมกขอบใจนำ FC ทุกทั่วหน้าทั้งในและนอกประเทศ
ฮะไปอีกละ ไปอีกละ
ที่ว่าบ่ปะบ่ทิ่มกดไลค์กดแชร์ให้แม่จีดพ่อแอ พอได้ค่านมค่าขนมหลานพี่น้อง
ถ้าเพชรเพิดล้านนะพี่น้องนะ
แม่จีดแล้วก็
ชน
ลำบากแน่และหลานสองคนบ่สามารถเอาได้อีกผู้หนึงคือลูกเท่าเม็ดเม่นเท่านโมแล้วก็ สิได้เอาเมื่อไว้นำแม่เฒ่าเพิ่นอยู่บ้านฮาดพี่น้อง
หายฮัดห้องแม่ละยันบ่ได้ห้องพอทำไม่ได้พี่น้อง เอามาฮอนนี่คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าลาไปก่อนบ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย